องค์นี้เป็นหลวงพ่อโตนะครับ
โอ้เครื่องคือสีไงเนาะ
วัดระฆังนะครับ
ตอนนี้เกิดสั่น
สมัยเก่านะครับ เหรียญโบราณ นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าลงยานะครับลงยา ลงสีน้ำเงิน นะครับ ด้านหลังจะเป็น กระไหลทองแต่ออกนะครับแต่ออก จำปีไม่ได้นะครับปีพศไม่ได้นะครับ หลวงพ่อโตวัดพรหมรัง พรหมรังสีนะครับ วัดระฆัง นะครับ อันนี้ด้านหลังนี่ทองนะครับนี่ เป็นกระไหลทอง ด้านหน้า ลงน้ำยาเงินนะครับ ถ้าสนใจโทรได้เลยนะครับถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไป นะครับ หลวงพ่อโตนะครับ หาได้ยากหาดูได้ยากนะครับเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าแก่ที่สุดเลยนะครับ สุดยอดนะครับสวยงามจริงๆ นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า สาม หนึ่ง หรือเบอร์เก่า ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ก็โทรได้แล้วนะครับเพราะว่าทำ โทรศัพท์มาแล้ว เติมเงินแล้วทำใหม่แล้วครับ ผมอยู่ละเอียดนะครับถ้าสนใจ หลวงพ่อโต พรหมรังสีนี่ก็โทรได้เลยนะครับวัดระฆัง นะครับ เป็นเหรียญนะครับนี่ สวย เป็นเหรียญเงินลงยานะครับ ด้านหลังเป็นกระไหลทองนะครับ ครับถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไป ครับขอบคุณครับ